นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอังคารแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนยี่ปีขานวันนี้เป็นวันอุบาทนะครับไม่เหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส สีอับโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆสีขาวไข่มุกสีครีมสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตก ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวด คอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำก็คือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพันฟอฟอฟันฟอพอสำเภาและมอม้าเลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขสามและเลขห้า Mindset วันนี้ สัจธรรมของชีวิตกล่าวไว้ว่า ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญหลงหงส์เป็นกาหน้าฉงนยามเงินมีหมูหมากลายเป็นคนยามเราจนคนเป็นหมาหน้าเจ็บใจขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ